อืม อร่อยเลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ Lekaround Coffee นะครับช่วงนี้นะฮะ ผมอยู่ที่ร้านนี้เลยข้างหลังนี่ Wai Jai Cafe นะฮะ อยู่ติดกับคลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งครับส่งข้อความมาหานะครับ บอกว่าเฮ้ยเจอร้านแบบแนวแคมปิ้งแล้วก็กาแฟสไตล์ผมอะชอบ slow bar ไงเขาก็เลยส่งมาให้นะครับ ตาม Google Map มานะครับ Wai Jai Cafe เป็นแนวสไตล์แคมปิ้งเลยครับ ก็มีกาแฟแบบทั้งกาแฟดริป moka pot ทำเอสเปรสโซ่จะมีเครื่องทำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไปครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านนะครับ ไว้ใจแล้ว เห็นมีกาแฟหลายตัวเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรแนะนำผมบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ที่กำลังมาเลยนะคะ ลูกค้าชอบมากก็มีคอสตาริกาโชแปง
อ่า
กับปานามา ลูกค้าชอบมาก
อืม
เดี๋ยวให้พี่หมีอธิบายต่อ
ครับ โอเค
<laughs>
สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เนี่ยนี่คือขายดีมากครับตอนนี้ที่ผมเพิ่งเอามาคือเป็นตัวปานามานะครับอ่าเป็น
ครับ
natural process นะตัวนี้ครับผมอ่าตัวนี้รสชาติมันก็ช็อกโกแลต
อืมนะครับ ตัวนี้นะ
milk nutty อะครับ
อื
อ่าคนที่ชอบแบบ
ม
เข้มหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวนี้มันค่อนข้าง
ครับ
balance ครับมันจะแบบครบรสชาติอ่าอะไรประมาณนี้กินมีแตะได้หมดนู่นนี่นั่น
อืม ครับผม
แล้วก็จบด้วยแบบไม่ขมมาก balance ลงตัวอะไรประมาณนี้ทานง่ายครับผม
อื มทานง่าย ครับผม
คนที่แบบเพิ่งเริ่มทานกาแฟกินตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ
อืม โอ้น่าสนน่าสน
มันจะคล้ายๆเหมือนแบบบราซิลซานโตสแต่ว่าตัวนี้มันครบรสกว่า
อืม อันนี้ก็บราซิลนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เมียนมาบราซิลก็มี
ใช่ครับ
ก็มีหลายตัวเลย
ใช่อย่างอย่างตัวนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันนะครับอันตัวนี้ผมชอบยูนานไวนี่
อ๋อของยูนาน
ใช่ครับไชน่ายูนานไวนี่ตัวนี้มันก็จะเชอร์รี่แล้วก็แบบคอนยักไวนี่อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันผ่านฮาลาลนะครับมันจะคล้ายๆเหมือนตัวลัมบาเรลแต่ว่าตัวนั้นมันไม่ผ่านฮาลาล
ครับ อืม อือฮึ ครับ
ตัวเนี้ยผ่านฮาลาลทานได้แต่ว่าผมผมว่าทานตัวเนี้ยมันก็จะออกเหมือนแบบสับปะรดฉ่ำๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืม โอ้ได้กลิ่นสับปะรดด้วย
ใช่ครับอันนี้อันนี้ผมชอบอยู่
อ่า ครับผม
อยากอยากให้ลองเหมือนกันนะอันนี้อันนี้
ครับ
ส่วนตัวชอบ
นี่ไชน่ายูนานนะ
<laughs> อ่า
ไอ้ถ้านอกจากตัวนี้ก็จะมีนี่อีกสามตัวข้างล่าง
มีขุนช่างเคียนนะขุนช่างเคียนนี่ก็คนชอบทานกันอยู่แล้วอ่าชอบทานกันอยู่แล้วขุนช่างเคียน
อ่ะขุนจ้างเคียนนะครับนี่ตัวนี้ นะครับ
ก็มีดอยสวนยาหลวง
เออดอยสวนยาหลวงเนี่ยผม
ดอยสวนยาหลวงกาแฟน่านครับ
ได้ยินชื่อมานานแล้ว
ใช่ครับมันก็ดีนะครับ
ของเขาดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือหอมลูกค้าเมื่อสักครู่ก็เพิ่งเพิ่งทานเหมือนกัน
อื ม
พวกนี้ก็จะออกเปรี้ยว
ครับ
จะมีหนึ่งสองสามตัวนี้ที่โทนแบบช็อกโกแลต nutty
นี่นะครับกาแฟหลายตัวเลย
floral ครับอันนี้
อืมกลิ่นหอมมากฟุ้งมาก
ใช่แล้วก็อัพ after ก็จะ หวานนะครับเพราะมันเป็นแบบ honey process เนาะ
อือฮึ ครับอันนี้ของเมียนมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเมียนมาอ่านี่ตัว
เมียนมาฮันนี่ อ๋อถ้าเป็นตัวที่ผมจะได้ลองคือตัวไชน่าใช่ไหม
อ่าตัวนี้ ลองลองนะครับลองลอง test test กลิ่น
ลองลองลอง test กลิ่นก่อน
test แล้วเดี๋ยวบดมาเดี๋ยวมาดมกันอีกทีนึง
ได้เลยเนี่ยครับกาแฟก็มีหลากหลายนะครับถ้ามาแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนกันไหมฮะหรือว่าแล้วแต่
ก็ประมาณ ไม่ครับก็คือผมก็จะหาใหม่ๆมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จะคอยอัปเดตกับลูกค้าว่า
อ๋อครับ อืม
จะมีตัวนี้ตัวนี้อะไรมาอันนี้ที่บอกว่าไวนี่
อุ้ยหอมมากเลยครับ
หอมไหมครับ อันนี้หอมมากคือแบบ
อืม
บางทีผมยืนบดอยู่อะลูกค้าแบบ
คือ
มานี่ได้กลิ่นนะแบบเฮ้ยเอาตัวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ คืออันนี้คือสัมผัสแรกเลยกลิ่นสูดไปปุ๊บเหมือนผลไม้สุกอะ
ใช่ครับ
อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ ฮะอันนี้ดีครับ
อืม ครับแต่ยังเดาไม่ออกว่ากลิ่นอะไร
อ่าว่ามันคืออะไร
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวขอดมตอนบดอีกทีหนึ่ง
ต้องไปดมตอนบด
ครับ
อันนี้จะเอาเป็นอะไรดีครับจะ drip หรือว่าจะ
อันนี้เป็นคั่วแบบไหนครับพี่
อันนี้ผมอาจจะเน้นประมาณคั่วกลาง
ขอเป็น drip แล้วกันครับ
อ่าตัวนี้ drip นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมือ
โอเค
drip เดี๋ยวมีมือ drip <laughs> ครับผม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมาลอง drip กันครับตัวนี้ ของไชน่ายูนานนะครับหอมมากโอเคก่อนจะ
ครับ
drip เห็นมีอุปกรณ์เยอะมากเลยพี่นอกนอกจาก
อ่าครับ
drip แล้วมีตัวนั้นตัวนี้คืออะไรนะฮะ
ก็มันจะมี Flair Flair Espresso ครับก็คืออันตัวนี้ก็คือเอาไว้สกัดเอสเปรสโซ่ช็อต
อ่าตัวนี้ ครับ
ครับผม
อืมตัวนี้เคยเห็น
ก็ผมก็ให้ลูกค้าเลือกได้ครับ
เคยเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ลอง
อ๋อครับผม
เดี๋ยวถัดจาก drip ลองตัวนี้แล้วกัน
ได้ได้
แล้วก็มี moka pot ด้วย
ใช่มี moka pot ครับนี่จุดเริ่มต้นของผมก็
หลายอย่าง
moka pot มาเลยทีแรกอ่า
ครับผม อันนี้สายแคมป์นี่แบบชอบกันมาก
ใช่ครับอย่างพวกนี้ก็เป็นอ่าตัวนี้เป็นกาปิโตแม็ก
อ่านี่กากานะครับ
อ่าสายแคมป์เหมือนกันตัวนี้ ชงกาแฟชงชาได้
อันนี้บดได้จริงไหมครับพี่
อันนี้บดได้จริงครับอันนี้เป็นเครื่องบดตัวแรกๆของผมที่แบบเริ่มขาย
อ๋อ
มันก็จะมากับผมตลอดเหมือนกัน
ครับ
ผมว่าเก็บไว้
<laughs>
<laughs> อยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาครับผม
น่ารักดี สวยดีครับตัวนี้ อ่าอันนี้เริ่ม คือจะบดใหม่ทุกครั้งนะครับอืม
ใช่ค่ะถ้าเป็นในกรณีของการดริป
ครับ
เพราะว่าเอ่อ ผงกาแฟที่เราดริปกับที่เราทำ Flair
อ่าฮะ
ขนาดมันจะต่างกัน
อื
ใช่ใช่
พริกที่เลือกตัวนี้จะต่างกัน
ม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าบดเป็นเครื่อง Flair ก็จะละเอียดกว่า
ครับเพราะว่าตัวนั้นเน้นสกัดออกมาแบบ
ใช่ ใช่
ใช่
ต้องเข้มหน่อยเนาะ
เข้มข้น
เน้นเน้นเข้ม
อื
ใช่ค่ะ
ข้น
ม แป๊บนึงครับอยากลองบดตัวนี้ฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อยังไม่
<chuckles>
ไม่เคยบดยังไม่เคยลองเลยฮะ
เคยลองตัวนี้มา เจ เอ็กซ์ Pro
ครับโอ้ยน้ำหนักใช้ได้เลย
ได้ค่ะ
อืม หมุนง่ายมากครับตัวนี้ เป็นขนาดแบบ พอดีมือเลย อันนี้โอเคเลย แป๊บเดียว เบาละ โอเค อืม หอมกลิ่นแบบตีจมูกมากเลยพี่
เหมือนแบบแหล่งรวมผลไม้
อืม ครับ ผลไม้สุกเหมือนเดิม ได้กลิ่นแบบนั้น อ่า ต่อไปเตรียมดริปนะครับผม ผมชอบดูแบบเวลาดริป แต่ละคนเทคนิคก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
แบบสอบถามคนนู้นแบบแบบนี้ คนนี้แบบนี้ <chuckles>
ถ้าเอาจริงๆรสชาติมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับแต่ละคนแต่ละคนทำอะไร
อื ม ครับ อ๋อ อันนี้เทคนิคคือ อ่าทำแหวกตรงกลางก่อนส่วนใหญ่ใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ครับเนี่ย
แหวกตรงกลางนิดหน่อย
แปดสิบถึงเก้าสิบค่ะ
อื ม อุณหภูมิก็ประมาณนี้ โหยกลิ่นหอมมาก ฟุ้งมาก
เปิดครับ เปิดครับผม
นี่นะครับ ใครจะมานั่งกินกาแฟดริปก็ต้องรอหน่อยนะฮะ
<laughs> ตามสไตล์ slow bar
Slow bar เพราะว่าชื่อมันก็ slow <laughs>
slow
จะเป็นดริปเย็นนะคะ
อันนี้ทานทานเป็นร้อนหรือเย็นครับ
ครับผม เป็นดริปเย็นครับ
เป็นเย็น
อ่า
สดชื่นดีครับผม คือน็อกน้ำแข็งแบบนี้นะครับ
ใช่
นี่ นานไหมครับ
ไม่นาน แต่เราก็จะต้องช่วยเขาด้วย
อ่า อันนี้เป็นวิธีการทำให้ กาแฟเย็นครับ ที่เรียกว่าอะไรนะ น็อก น็อกเย็น
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
เทคนิคของแต่ละคนก็จะต่างกันไป บางคนก็จะเอาน้ำแข็งใส่เลยระหว่างดริป
อืมอืมอืมใช่ครับ บางร้านก็ใส่น้ำแข็งก่อนแล้วก็ดริปเนาะ
ใช่
นี่ได้มาแล้วนะครับ อืม สีสวยแล้วก็หอมมากครับ เดี๋ยวลองจิบดูฮะ ชื่นใจ หอม
หอมนะครับ
หอมมากครับ หอมผลไม้สุกแต่ว่า ผมเดาไม่ออกอะพี่ คือปกติคนคนอื่นเขาเทสกันได้รสไหนครับพี่
เขาก็ เขาก็หลายหลายอย่างครับก็แบบ
ครับ
อ่า พีชบ้างอ่าบางคนก็ สับปะรดบ้าง
พอพี่บอกสับปะรด มีเหมือนจะมีนิดนึงละ
มีนะเหมือนจะมีแต่ผมผมชิมผมชิมผมว่ามันเหมือนจะสับปะรดฉ่ำๆนิดนึง
นิดนึง <chuckles> เหมือน เป็นชาผลไม้ประมาณนั้น
อ่า
ใช่ค่ะ
หอมมากหอมมาก
เรากินกาแฟเนี่ยเราก็มาลุ้นรสชาติกันนะเฮ้ยมันอะไรวะนี่คือนั่นคือเสน่ห์นะ
ใช่ครับ คือแล้วแต่ละคน ใช่ฮะ
แต่ละคนรับรับรสไม่เหมือนกันอีกอ่า
ใช่ครับ บางคนบอกเชอร์รี่
อ่า
ใช่
บางคนบางบางอย่างมีเชอร์รี่องุ่นด้วยใช่
เชอร์รี่องุ่น อ่า
ใช
ไหม
อยู่ที่ว่าใครจะได้อะไรกาแฟมัน
่
ลองมากินดู <chuckles>
ถึงว่าไม่มีไม่มีไม่อร่อยนะอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรมากกว่าครับ
ใช่ครับ ดริปเย็นแล้วก็แบบไม่ใส่ไซรัปอะไรเลยนะฮะ
ครับ
อืม อร่อยเลยครับ ชอบฮะ
<laughs> ครับผม
มี cold brew ด้วยนะครับ แต่เห็นมีสองฝา ฝาเงินกับฝาดำนี่ต่างกันไงครับพี่
เขาจะเป็นอ่าตัว dark กับ medium อะครับ ตัวฝาเงินจะเป็นตัว medium
อ่า ฝาเงิน
ก็
medium นะครับ
อ่า medium ก็คือคั่วกลาง
คั่วกลางตัวนี้ครับ
อ่าแต่ถ้าเผื่อเป็นฝาดำ dark คือเป็นกาแฟคั่วเข้ม
อ๋อตัวนี้
ครับผม ก็สำหรับแบบคนชอบเข้มหน่อยอะไรประมาณนี้ครับเอาไปผสมนมเป็นลาเต้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม อ่าครับ อันนี้ขวดละเท่าไหร่ครับ
คนละสี่สิบครับที่ร้าน
สี่สิบบาทเออ
ขายถูกมาก <laughs> ครับผม
ไม่แพงครับ ถูกมาก ถูกมากครับผมอันนี้ใช้กาแฟตัวไหนครับพี่
ก็เป็นกาแฟตัวที่ทำขายในร้านครับ ก็เป็น house blend นะครับ
เป็นสูตรของที่ร้านเอง
ใช่ครับ
นะครับ เมนูมีเยอะมากเลยครับเนี่ย มีทั้ง drip Flair อเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ โกโก้ อืม มัทฉะอะไรก็มี เยอะมากเลยครับพี่
เยอะมาก เมนูงอก <laughs> เมนูงอกมาตลอด
<laughs> ครับ
ครับผม
แล้วถ้าผมจะกินตัวตัวเนี้ยที่ทำจากตัว
ครับผม
Flair เนี่ย
อ่า ก็คือจริงๆก็เลือกให้ลูกค้าเลือกได้เหมือนกันนะครับ
กาแฟตัวไหนดีครับพี่ ครับ
ก็คือว่าอ่าอยากอยากทานเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แต่ละกรรมวิธีสกัดกลิ่นรสชาติมันก็ต่างกัน
ครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนก็ได้ไหมพี่
ใช่ครับไม่ไม่จำเป็นครับ ได้หมดอ่ะตัวไหนดีครับ
ยังมีอีกหลายตัวอยากลองนะครับ
หรือว่าจะเป็นลองกาแฟของที่ร้าน
ได้
อ่า
ก็ได้เหมือนกัน
อ่ากาแฟที่ร้านที่ขายปกติก็คือราคาสามสิบห้าบาทนะครับ
ครับ
เริ่ม
ครับ
เป็นเมนูเย็นเริ่มต้น
blend นี่เลือกกาแฟยังไง มีเทคนิคการเลือกไหมพี่
ก็ผมผมผมว่าใช้กาแฟไทยนะครับ ก็เลือกเลือกกาแฟไทยเนี่ยแหละ อืมจะใช้กาแฟไทยเลย
อืม
blend กัน
ครับ
ครับผม
อืม
เราก็จะลองชิมกาแฟนั้น ๆ ก่อน ถ้าเรารู้สึกว่าโอเค เราก็เอามาขายในร้าน ซึ่งเจ้าเนี้ยเราโอเค
อืม
ค่อนข้างที่จะโอเค
<laughs>
รสชาติใช้ได้ค่ะ
แสดงว่าผ่านการ test มาแล้ว
test มันแล้ว
ใช่
โอเค
ค่ะ
ก็คือเหมือนประมาณว่าเราชอบรสนี้อ่ะถ้าลูกค้าชอบรสนี้เหมือนเราก็เป็นลูกค้าเราอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ งั้น โอเค อยากลองครับ ของที่ร้าน
ครับผม
กาแฟเบนครับ
อ่ะครับ ก็เลือกได้อีกนะว่าเป็นเอาคั่วเข้มคั่วกลางอะไรประมาณอย่างนี้อ่า
อ๋อ ครับ
มีให้ลูกค้าเลือก
ขอเป็นคั่วกลางแล้วกันครับพี่
ได้ครับ จะพอไหมนะ
เพิ่งบดเมื่อกี้หรือว่ายังไงครับพี่
บดทุกเช้าครับ
อ๋อบด
กาแฟก็จะบดทุกเช้า
ครับ
แก้วสุดท้ายอ่ะ
ว้าว โชคดีมาก แก้วสุดท้ายนะฮะ ใช้กี่กรัมนะพี่
สิบแปดครับ
โอ้โห โชคดีอีกแล้ว <laughs> ผมว่าจะลองกินเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะครับ มาแคมป์ไม่ใช่ว่าจะกินแนวกาแฟแนวแคมป์นะ กินกาแฟแนวคาเฟ่ก็ได้นะฮะ นี่ ชงด้วยเครื่อง Flair นะครับ กดเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ
วอร์มน้ำมันก่อนครับ
อันนี้ไม่แพงด้วยนะ คาราเมลมัคคิอาโต้ สี่สิบบาทเองนะครับ นี่เลือกความหวานได้ด้วย หวานปกติหวานน้อยไม่หวานเลยก็ได้นะ อุปกรณ์เยอะขนาดนี้ที่แบบ ถ้าออกแคมป์พี่ขนไปแบบ โอ้โห พร้อมมากอ่ะ
ก็เริ่มจากชอบอะครับพี่ เมื่อก่อนคือเราชอบกางเต็นท์นะ ก็เลยวันวันที่เริ่มแบบออกมาขายกาแฟนี่ก็คือลองหยิบอุปกรณ์
อืม
ที่เรามีอะครับ
ครับ
ออกมา
โอ้เริ่มจากความชอบก่อนเลยเนาะ
ใช่ครับเริ่มจากความชอบ
ช่วงแรกขายด้วย moka pot อย่างเดียวเหรอพี่
ใช่ครับ Moka pot อย่างเดียว
อืม
วันแรกที่ออกมาขายคือตั้งเป้าแบบถ้าขายได้สามแก้วก็พอใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ขายชั่วโมงหนึ่งครับ เพราะแดดมันร้อนก็คือขายปุ๊บ
ครับ
พอแดดเริ่มออกก็กลับบ้าน
อืมครับเพราะว่า moka pot กว่าจะได้แต่ละหม้อก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ครับ
อืม
รอหน่อยอร่อยแน่
ใช่ครับผม ตัวนี้ใช้งานยากไหมครับพี่
ไม่ยากครับ แต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ต้องเข้าใจก็คือแบบด้วยเม็ดกาแฟด้วยต้องแบบบดเบอร์ไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อื ม โอ้ช็อตออกมาเข้มมากครับพี่ ต้องออกแรงเยอะไหมพี่แบบนี้
ก็แรงดันประมาณเก้าบาร์ครับ
เก้าบาร์ถ้าผู้หญิงชงได้ไหม
ได้นะครับก็มี
อืมครับ
สวัสดีครับ <laughs> ทานตัวไหนดีครับวันนี้ <laughs>
เอ่อมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับผม ร้อนไหมฮะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่ผมจับไฟปลาย
อา
เอาดริปหรือว่าเอา
แต่
ช็อตเอสเปรสโซ่จากตัวแฟร์นะฮะ อืมเข้มแล้วก็หอมกลิ่นจะชัดเลยแหละ ตัวนี้ก็จะเป็นนมหรือเปล่าพี่
ใช่ครับเป็นนม
อืม นี่นะครับเราก็ได้นมมาแล้ว
ครับผม
อันนี้เป็นแก้วเอ่อทั่วไปนะสิบหกออนซ์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแก้วสิบหกออนซ์ครับ
อ๋อ นี่ อืมตอนนี้ราดช็อตเอสเปรสโซ่แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าตาดูดีเลยแหละ เอ้ยทำอะไรครับพี่
ตีฟองนมครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นเครื่องเครื่องตีฟองนมผม
อันนี้เทคนิค
อ่าเป็นแบบตีฟองนมสไตล์แคมปิ้ง
เฉพาะเลยนะ อืมใครๆก็ทำได้นะแบบนี้เอ้ย
ใช่
ฟองออกมาแบบเอ้ยโอเคเลยครับ นี่ เฮ้มาวันนี้ได้เทคนิคตีฟองนมนะฮะ นี่ราดด้วยคาราเมลนะครับ
ครับผม
อ่าได้แล้วนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วครับทุกคนคาราเมลมัคคิอาโต้นะครับจาก Wai Jai Cafe นะฮะอืมหน้าตาดูดีเลยแหละ อื อืม หอมคาราเมลมากพี่
ครับหอมคาราเมล
อืม แล้วก็แบบนมกับกาแฟ เข้ากันดีครับ หวานกำลังดีเลยฮะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครสายหวานเนี่ยชอบเลย
ใช่ครับ
อืม
สำหรับสายหวาน
คาราเมลจะเด่นมาก แต่ถ้าสายกาแฟผมแนะนำนะครับ เพิ่มช็อตอีกนิดหนึ่ง <laughs> อืม
<laughs>
อร่อยครับ นี่นะครับทุกคน คือนอกจากจะมีกาแฟแล้วนะ นี่ยังมีแนวแคมปิ้งนะครับ ทำอะไรบ้างครับพี่
อ๋อ
เห็นมีไข่เนี่ย
ใช่
เออ เยอะเลยนะฮะ
จะเป็นเมนูไข่กระทะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมพาไปดูนะ
จะมีเมนูเป็นเมนูไข่กระทะค่ะ แล้วก็มีไข่ดาวน้ำใช่ค่ะ
อืม เฮ้ยมีน่ารักตัวนี้เอาไว้ใส่อะไรนะพี่
อา กระทะแบบนี้ เพราะว่าตัวกระทะอะค่ะ เราจะทำเป็นกระทะต่อกระทะ เพราะฉะนั้นกระทะจะร้อน
อ๋อ
อา เราก็จะมีเมนูนี้เสิร์ฟ อ่า ถาดแบบนี้เสิร์ฟให้ลูกค้าก็
โอ้ยเด็กๆน่าจะชอบเลยแหละแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ขายได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
ครับ
ไข่กระทะนะ
โอ้
ทั้ง ๆ ที่เป็นเมนูอาหารเช้า อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ งั้นขอเป็นไข่กระทะ
ได้
หนึ่งกระทะครับผม
ได้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาดูการทำไข่กระทะนะครับผม นี่ถ้าออกแคมป์กันนี่คือแบบไม่ต้องกลัวหิวเลยอ่ะ
กระทะหนึ่งเราก็จะให้ไข่ สอง ฟองเลย
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เครื่องแน่น ๆ ไปเลย
แบบนี้ออกแคมป์กันบ่อยไหมครับพี่
เอ่อ ช่วงนี้จะไม่ได้ออกแล้วค่ะ จะมาออกที่ร้านแทน
อืม ครับ
ใช่
นี่ก็ผมเห็นข้างนอกแบบมีเต็นท์มี เอ่อ เก้าอี้เพียบเลย
ใช่ เพราะว่าเอามารองรับลูกค้าอะค่ะ
นะครับ อืม มานั่งชิลๆเนาะ บรรยากาศดีด้วยเนาะตรงนี้
ใช่
มีไข่สองฟองนะครับ แล้วก็
หมูยอค่ะ
อ่า เป็นตัวหมูยอนะครับนี่ อืม หน้าตาน่ากินเลย ดู นี่ตามด้วยกุนเชียงนะครับ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่า ร้านเราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็บางวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า ถึง ห้าโมงเย็นนะคะ
อืม
วันเสาร์ก็คือจะขายได้ยาวหน่อย บางคนลูกค้ามาไกล ๆ อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ถึง
อือหือ
หกโมง หนึ่งทุ่ม
อื
แล้วแต่ลูกค้า
ม ครับผม
แต่ถ้าวันอาทิตย์ก็จะปิดเร็วหน่อย ห้าโมงเย็น
ครับ
นะคะ
อืม เรียกได้ว่าแบบมาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เปิดตลอดทั้งวันค่ะ
อืม ดีมากเลยครับ นี่มีตัวปูอัดด้วยนะฮะ ผมเห็นมีเตาด้วย แล้วก็มีที่คีบ
ค่ะ
มัน มันคือโซนอะไรครับพี่
อ่า โซนตรงนี้จะเป็นโซนของการปิ้งขนมปังค่ะเป็นปังปิ้ง
อ๋อครับ
ค่ะ เราก็จะมีให้เลือก สอง แบบ ดั้งเดิมของเราจะเป็นไส้ทะลัก ก็จะมีหลายไส้เลยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าชอบเลยก็จะเป็นเนยนม สังขยาใบเตย ชาไทยเพราะว่าสังขยาใบเตยชาไทยนี่เราทำเอง
อืม
ทำสดทุกวันที่เราขายนะคะ
ครับ
นมฮอกไกโด
อืม
ไส้นมสดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็น
เสียดายจังวันนี้มาช้าไปหน่อยหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> อืมราคาไม่แพงครับเอ่อ
ใช่ค่ะ
ขนมปังสิบห้าบาท
ค่ะ กรณีที่เป็นไส้ทะลักจะเริ่มต้นที่สิบห้า
ยี่สิบบาท อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นปังแผ่นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบ
อืมไม่แพงเลยนะครับโอ้เสียดายจริงๆอดกินเลยครับ
ใช่
อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้ไข่ดาวน้ำค่ะ
ว้าวไข่ดาวน้ำนะครับ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
อ่าไข่กระทะเสร็จแล้วนะฮะ
ไปพร้อมฝาแบบนี้
นะฝอยทองฝอยทอง
อืม น่ารักมากนะครับ
ระวังนะคะกระทะร้อนนะคะ
โอ้ อ๋อร้อนร้อนร้อน
เพราะว่าเราทำใหม่
โอ้
กระทะต่อกระทะ
โอเคครับ
ฝอยทองช็อกโกแลต
นี่ช้อนนะครับ
อ่าเป็น แผ่นนะคะ
เดี๋ยวลองเปิดดูนะ
ฝอยทองช็อกโกแลต
อืม หน้าตาน่ากินมากครับทุกคน เครื่องแน่นมากนะครับ จัดกุนเชียงก่อนละ อืมหอม หยอดแม็กกี้หน่อยเหรอ อืม อร่อยครับ นี่นะครับทุกคนข้างหลังผมเนี่ย จะเป็นคลองประปานะซอยวัดส้มเกลี้ยงนะครับนี่ เย็นๆในบรรยากาศโคตรชิลเลยนะครับ ได้บรรยากาศแคมปิ้งจริงอืม นี่นะครับทุกคนไข่ดาวน้ำนะ หน้าตาน่ากินเลยนี่เด็กๆน่าจะชอบนะครับนี่มีผักนะฮะแล้วก็มีนี่ไส้กรอกนะครับ ไข่สองฟองนะครับแล้วก็ไส้กรอกนี่ แม็กกี้เหยาะนิดนึงนะครับ พริกไทยอีกนิดนึงนะ ดูสิไข่แดงนะครับน่ากินมากไข่ดาวน้ำนะครับอืม อืม นะถึงช่วงฝากร้านแล้วครับพี่หมี
ครับ
ถ้ามาที่นี่จะได้กินอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อมาที่นี่นะครับก็จะมีเป็นกาแฟดริปครับผมเอสเปรสโซ่สกัดจาก Flair นะครับแล้วก็มี moka pot ครับผมให้ลูกค้าได้เลือกได้เลย
อืม ครับ
ครับผมเม็ดกาแฟแล้วก็จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ
ผมมาถ่ายครั้งนี้ใครดูแล้วจะมาชิมตามอาจจะไม่เจอตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ก็เข้าไปดูในเพจได้
อืม ครับ
อ่ามีอะไรมาใหม่ๆก็อัปเดตไว้อย่างเงี้ยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจของพี่หมีไว้นะครับชื่อเพจอะไรครับพี่
อ่าชื่อเพจ Wai Jai Cafe ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์พร้อมแปะ Google Map ไว้ให้นะครับเป็นไงบ้างครับ กาแฟอร่อยครับ confirm ครับผมถ้าใครนะครับเคยมาลองชิมกาแฟของพี่หมีนะครับ Wai Jai Cafe คาเฟ่แบบแนวแคมปิ้งแบบนี้เนี่ย คอมเมนต์มาดูครับแล้วก็บอกผมหน่อยครับว่าเมนูอะไรนะครับอร่อยเดี๋ยวผมจะตามมากินอีกหรือถ้าใครมีคาเฟ่อะไร slow bar ที่ไหนที่ให้ผมไปลองนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองชิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่อง lekaround ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมจะพาไปชิมกาแฟ slow bar ที่ไหน คอยติดตามชมครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับพี่หมีสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ